สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเตรียมต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นกวักมรกตด่างเหลืองค่ะ ก้านนี้นะคะเราจะส่งไปที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ไปที่บ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ของคุณพี่บุญธรรมค่ะ
อิมัสมิงมงคล
เป็นกวักมรกต
จักรวาลทั้งแปดทิศ
ด่างเหลืองนะคะ เป็นกวักมรกตด่างเหลือง
ประสิทธิ์
กลุ่มนี้คือต้นแม่พันธุ์ค่ะ
จงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานา
ส่วนอีกกระถางนะคะ เป็นกวักมรกตด่างยอดทองค่ะ
โย
กวักมรกตด่างยอดทอง จะเดินทางไปพร้อมๆกับกวักมรกตด่างเหลือง